สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะ เราก็มาเปิดตัวนะครับ ตัวเครื่องขุดใหม่นะครับ ไม่ใช่มาเปิดตัวเอง จริงเขาเปิดตัวไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเครื่องขุดใหม่เนี่ยมันขุดเหรียญอะไรนะครับ ขุดได้เท่าไหร่นะครับ เป็นเครื่องเสียงเบาอีกแล้วนะครับ จากทาง Goldshell นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเครื่องกันก่อนนะครับ เราอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ตัวเครื่องนี้ ขอแก้นิดนึงที่บอกไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ อาจจะเคยเห็นแต่ว่าหน้าตา แบบเดียวกันแต่ขุดคนละเหรียญนะครับ อันนี้คือเครื่องขุด StarCoin นะครับ ชื่อใหม่ก็มานะครับ เหรียญใหม่ก็มานะ StarCoin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ หน้าตามันนะครับก็จะ เดี๋ยวซูมเข้าไป StarCoin แปะสติกเกอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้กล้องไม่เกี่ยวนะครับ กล้องที่เราจะซื้อนะครับมาช่วยในการไลฟ์ใหม่นะครับ นี่ครับก็คือเป็น S-Box นะครับที่ตัวแปะที่ตัวเครื่อง หน้าตาเครื่องเหมือน Mini Doge เลยนะครับ จาก Goldshell เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Goldshell ST-BOX นะครับ แล้วก็ StarCoin ก็คือย่อด้วย STC นะครับ ตัว Asics Miner นะครับ จากแบรนด์ Goldshell นะครับ ก็จะมากล่องแบบนี้นะฮะเหมือน Mini Doge เลย นะครับ ส่วนสเปค เดี๋ยวไปดูสเปคกัน ตัวนี้ยังไม่มีรายได้ขึ้นในเว็บ ASIC Value นะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคก่อน อันนี้ไม่ใช่นะสเปคกล้องนะครับ ตอนนี้กล้องเก่าเรานะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วเป็น Mark T ไม่เกี่ยวนะคนละเรื่อง แป๊บหนึ่ง ก็นั่นแหละครับ Mark T เป็น Mark 4 นะครับ กล้องนะครับ A7 นะครับ Sony ไม่เกี่ยวแล้วไปต่อนะครับ ตัว STC นะครับบล็อกตัวนี้นะฮะ ก็ผลิตออกมาประมาณแค่ 2,000 เครื่องเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะแรงขุดอยู่ที่ 15K นะครับ 15K กินไฟอยู่ที่แค่ 50 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ CryptoNight R นะอัลกอริทึมชื่อ CryptoNight R นะครับ เป็น Proof of Work ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็บอกเหรียญเนี่ยมี supply ประมาณ 3,000 กว่าล้านเหรียญนะครับ CryptoNight R นะ STC Can Miner นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอตัวของ coin ตัว StarCoin นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์นะครับ บอกมาว่าตัวเองเนี่ย เป็นSmart Contract ด้วยนะครับ แล้วก็ มีโปรแกรมนะเขียน smart ติดตั้ง smart contract ได้นะ รันโดยใช้ ตัวของเครื่องนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องใหม่ที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าอาจจะมีการเข้าไปที่เว็บเทรดก็จะทำให้ราคาขึ้นนะ ตอนนี้เว็บเทรดที่รองรับเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปเว็บเทรดนะ เราไปดูก่อนว่าเราจะขุดมันจาก pool ไหนได้บ้างนะ ผมก็เลยลองมาดูที่ Pool State นะครับ ตัวนี้ Pool State เนี่ยก็จะมี pool อันดับแรกก็เป็น DX Pool นะครับ DX Pool เนี่ยประมาณ 90%เลย hash rate อยู่ที่นั่นนะครับ รองลงมาก็เป็น viabtc ที่เราคุ้นเคยกันก็สามารถขุดได้แล้วนะครับ ขุดได้ยังไงนะ เราก็ล็อกอินเข้า viabtc นะครับ แล้วก็ มาที่ตรงเหรียญนะ แล้วเราเลื่อนมาล่างสุดนะครับ มี STC นะครับ กด STC มา ก็จะมี URL นะครับที่ให้เราไปใส่เครื่องนะครับ แล้วก็ account name นะครับ ไปใส่ช่องตัว user worker นะครับ ใส่แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราเอาให้ดู เป็นคลิปฝรั่งนะ รีวิวคือเครื่องนี้เรายังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวมีสั่งแล้วแหละนะครับ เราก็เลยขออ้างอิงคลิปฝรั่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนไปดูเครื่องเลยอ่ะ เครื่องมันก็จะคล้ายๆ mini dock นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะ เสียบไฟเหมือน mini dock เลยนะครับ การค้นหา IP เหมือน mini dock ทุกอย่างนะครับ เสียบแลนนะครับ เสียบไฟนะครับ แล้วก็รันเครื่องนะครับ ตัว hash rate จะขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้มัน 4,300 GH นะครับ อันนี้เขารันหลายตัวนะ อันนี้ก็ขึ้นว่า STC Box นะครับ แล้วกดที่ตั้งค่านะ เข้าไปตั้งค่านะครับ นี่เห็นไหมเข้าไปกดตั้งค่าปุ๊บนะ มันก็จะมาที่ตั้งค่าแรงขุด อ๋อ แสดงว่าอันนี้ดูผิดนะครับ ที่บอกไป 14kh นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ แรงขุดแค่ 14kh เองนะครับ รอบพัดลมพันกว่ารอบเอง แสดงว่าเป็นเครื่องที่ ไม่ร้อนนะครับ ค่อนข้างเย็น อุณหภูมิ 48 องศา ถือว่า น่าจะเป็นเครื่อง ถ้าเกิดไม่มีการผลิตเครื่องใหญ่ออกมา ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจเครื่องหนึ่ง นะครับ เหมาะกับการเก็บขุดเหรียญ เสียงเบา เย็น แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ก็เมนูคล้ายๆกับตัว mini dock นะครับ ก็ต้องปลดล็อกนะครับ ด้วย password นะครับ 1-9 ปกตินะ ปลดล็อกเสร็จมันก็สามารถ config pool ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น HTC block นะครับ แรงขุดก็จะขึ้นมาอาจจะสวิงบ้าง เพราะว่ามันเป็นเครื่องขุดเหรียญที่เป็นเหรียญเดียวนะครับ มันจะแล้วแบบแรงขุดเดิมมันน้อยอ่ะแรงขุดใหม่ที่มันส่งเข้าไปมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงค่อนข้างจะเร็วนะครับ มันก็จะมีแค่ hash rate mode นั่นแหละ แล้วก็ fix pool นะ เหรียญเดียวนะ HTC นะครับ ก็อาจจะขุด DX Pool viabtc นะครับ ขุดได้นะ โอเคเราก็ไปขุด pool นะครับ โอเค ปิดไปนะ เดี๋ยวจะขุดเวียก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู Exchange กันว่ามี Exchange ไหนบ้างนะ เท่าที่เราหามาก็เจอ Exchange นี้นะครับ Exchange นี้ที่จะรับแลก StarCoin นะครับ ชื่อ Litecoin Watch นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Exchange ที่เป็น Market นะครับ ที่ขายได้ เทรดได้ ตอนนี้ HTC เนี่ย ราคานะครับ ที่Coinex ที่ Conex กับตัว Gate นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 0.121592 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู ประมาณเหรียญละ 4 บาทนะครับ เหรียญละ 4 บาทนะ ตัว HTC แล้วรายได้ตัวนี้Exchange จะเป็น Coinex นะครับ Coinex เดี๋ยวเราจะ Exchange ที่ Coinex นะครับ เนี่ยก็ Coin อ๋อโทษครับ ไม่ใช่ CoinEx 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 ก็เป็นของ viabtc เองด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ CoinEx แล้วก็ Gate นะครับ Gate โอเค โทษที เรียกชื่อมั่ว <laughs> CoinEx นะครับ ก็คือขุดเวียแล้วก็ย้ายมาขายที่ Exchange ของเวียได้เลยนะ ฟรีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะ ขายไปเหรียญอื่นแล้วค่อยโอนกลับไปที่ตัวของส่วนรายได้ ถ้าเกิดผมไปดูในเวียจะมีไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ในเวียอาจจะยังไม่มีขึ้นรายได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมลองคำนวณที่ราคา 0.12 นะ แรงขุด 14K ก็คือ 1,400 นะ มันคำนวณไม่ได้นะ อาจจะต้อง ใช้เว็บอื่น เดี๋ยวลองหาแป๊บหนึ่งนะครับ เราเจอรายได้นะครับ เรามาอ้างอิง Asics Value นะครับ ST-BOX นะครับผม รายได้ตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ประมาณ 4.8 ดอลลาร์นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่ 30,000 ปลายๆนะครับ ตัวนี้ก็ 4.8 ดอลลาร์นะครับผม กินไฟ แค่ 61 วัตต์ ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะ ผมว่าเหมาะกับใช้โซลาร์เซลล์นะตัวนี้นะครับ เป็น Kryptonite R นะครับ Goldshell Spec หนัก 200 กรัมนั่นก็สเปคเดียวกับพวก ตัวของ Mini Dog นะครับ แต่กินไฟน้อยกว่ามากๆเลยนะครับ เพราะแรงขุดมัน ดูไม่เยอะนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องใหม่ๆ ใหญ่ๆออกมาก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องใหญ่ๆออกมาก็ต้องยอมรับว่ารายได้อาจจะตกลงไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ขุดเข้าเวียได้นะครับ ขุดเข้าเวียได้แล้วก็ Exchange จริงๆ ถ้าเกิดเราขุดเข้าเวียเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันสามารถ Exchange เป็นBitcoin ได้เลยไหมนะครับ ถ้าเราเป็น STC นะครับ ตัวนี้ยัง Deposit ไม่ได้ แต่ Withdraw ออกไปได้นะครับ Withdraw ไป CoinEx ได้นะ แล้วก็ Withdraw ไป CoinEx ได้นะลอง Convert ได้ไหมนะครับ Auto Convert นะครับ STC มีไหม STC ST ยังไม่มี STC นะครับ ก็อาจจะต้องโอนเข้า CoinEx กันไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย โอนเข้า CoinEx นะครับ แล้วค่อยไปขายเอานะครับ เนี่ย เลือกไปเป็น CoinEx นะครับ แล้วก็โอนเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยขายออกเป็น CoinEx นะครับ แล้วค่อยขายเอาเป็น BTC นะครับ หรือว่าเป็น US นะครับ ได้นะครับ STC นะ เหรียญ STC นะครับ นี่นะ ก็สามารถมาขายที่นี่ได้นะครับ ขายเป็น US ได้เป็น BTC ได้ แล้วค่อยโอนเข้ากับ Exchange ในไทยนะครับ ประมาณนี้ รายได้โดยประมาณก็ประมาณ นี้นะครับ อาจจะมีบวกลบบ้างนะครับ ประมาณ 10% นะครับ แต่ผมลองคำนวณเป็นต่อเดือนให้นะครับ ก็คือตกเดือนละ 5,000 บาท ก็ถือว่าเยอะนะ ค่าไฟถูกมาก ค่าไฟแค่ วันละ เดือนละประมาณ 5.27 นะ 5.27 นะครับ คูณ 3 ก็วันละ 170 นะครับ 180 อ่ะ ผมลบ 180 ให้ นะครับ ก็ตกเดือนละวันละ 5,000 นะครับ ถ้าเกิดราคาเครื่องตอนนี้ 39,500 นะครับ 39,500 นะ หารด้วย ตัวของ 5,000 นะครับ ก็จะคืนทุนอยู่ที่ ประมาณ 7 ถึง 8 เดือน ประมาณ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนนะ รู้สึกจะ ผมจะ ให้ไป 38,500 ด้วยมั้ง นะครับ 38,500 นะครับ ประมาณ 7 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เสียงเบาเสียงเงียบกินไฟน้อยนะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ Goldshell นะครับ ST-BOX นะครับ วันนี้ก็ขอรีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ inbox มาสั่งซื้อได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ จริงตัวนี้ไฟ 61 วัตต์เนี่ยผมว่าใช้อะแดปเตอร์ธรรมดาได้เลยนะครับ ค่อนข้างสบายเลยแหละนะครับ โอเค วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ใคร inbox มาด้านล่างนะครับ ก็เป็น @jayhomeminer หรือเพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ Home Miner Shop นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มีอะไรก็ มาปรึกษากันได้ มาคุยกันได้นะครับ พยายามจะเพิ่มแอดมินให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ